สวัสดีกันด้วยนะครับก็กลับมาอยู่ผมชายหนุ่มผู้หลงใหลในโอแมงโก้และนี่ก็คือรายการที่ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีชื่อครับ แม้ในงานเรไทไซที่จัดขึ้นช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยจะยังไม่มีข่าวใหญ่อะไรมากก็ตาม แต่การที่มีเรื่องราวของเมอรี่กับเรนโกะมาให้ตามต่อเนี่ยมันก็ถือว่าเรื่องใหญ่อยู่นะเพียงแต่เรื่องของตัวเกมภาคใหม่เนี่ยมันยังไม่มีไงครับก็คงจะต้องรอดูอีกทีช่วงก่อนงานคอมิเกะมั้งซึ่งมันก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับก็ได้แต่รอดูกันไปส่วนในวันนี้ที่ผมเลือกทำคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็แค่เผื่อเอาไว้เพราะถ้าอนาคตผมได้มีโอกาสสรุปในเรื่องของตัวเกมภาค19เนี่ยผมคิดว่าผมก็คงไม่มานั่งเล่าประวัติหรือข้อมูลของตัวละครใหม่ๆในคลิปนั้นแบบจัดเต็มแน่ซึ่งถ้าใครได้เล่นหรือได้เห็นตัวเกมภาค19แล้วก็คงจะเข้าใจเหตุผลนะครับ ฉะนั้นผมก็เลยขอทำคลิปนี้ขึ้นมาก่อนเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยได้รู้ว่าตัวละครพวกนี้มันมีที่มาอะไรยังไงแต่ต้องเรียนว่าในคลิปนี้ผมจะยังไม่พูดถึงบอสใหญ่ของภาคนี้อย่างซันมุนะครับเพราะของรายนั้นเนี่ยผมจะขอแยกไปเป็นแบบคลิป Exclusive ให้นางเลย ว่าแต่ Exclusive คืออะไรวะครับ ช่างเถอะเอาเป็นว่าไปดูเนื้อหาในคลิปนี้กันดีกว่าครับ มาเริ่มกันที่ตัวละครของภาค19ที่ผมจำชื่อนางได้ก่อนใคร ต้าเซินแห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์ขนาดเล็กซนบิเทนหรือสามารถอ่านแบบจีนได้ว่าซุนเหมยเทียน เผ่าพันธุ์ของเธอเนี่ยคือเทพวานรครับแต่แรกเริ่มเดิมทีนั้นเธอก็แค่ลิงธรรมดาทั่วไป จนกระทั่งเธอเนี่ยได้เจอกับซันมุนั่นก็เลยทำให้เธอเนี่ยได้กลายมาเป็นโยไคครับ บิเทนเนี่ยเธอโดนเป่าหูว่าตัวเองเนี่ยเป็นซุนหงอคงกลับชาติมาเกิดใหม่ก็ไม่แน่ใจนักว่าคนเป่าหูเนี่ยเป็นใครแต่ให้เดาก็น่าจะต้องเป็นซันมุนั่นแหละครับ เหตุการณ์ในภาค19บิเทนเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่รู้เรื่องว่าสิทธิ์ในการถือครองที่ดินทั่วเกนโซเคียวเนี่ยได้หายไป ตัวบิเทนเนี่ยก็คิดว่าพวกที่มีสิทธิ์ในการถือครองที่ดินเหล่านี้คงหายไปหมดแล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยพวกยูเรหรือวิญญาณที่เคยครอบครองสิทธิ์เนี่ยพวกเขาก็แค่กำลังไปรวมตัวกันอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งก็คือดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของพวกยามันบะที่ตั้งอยู่บริเวณตีนเขาโยคาย ยูเรเหล่านี้ก็เหมือนกำลังลังเลกันอยู่ครับว่าแบบจะเอาสิทธิ์ในการครอบครองที่ดินกลับคืนมาดีไหมยังไงดีแต่เหมือนน่าจะคิดนานกันไปหน่อยครับบิเทนที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่านางรู้เรื่องนี้ได้ยังไงก็โผล่มาที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เริ่มไล่จับพวกยูเรอดีตเจ้าของที่กินจนหมดซึ่งมันก็เป็นผลให้บิเทนเนี่ยได้กลายเป็นยักษ์ในร่างเนื้อไปครับ ฟังแล้วเนี่ยก็อาจจะดูเหมือนดีเนาะได้กลายเป็นยักษ์แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ดีเลยนะครับเพราะการที่บิเทนทำแบบนี้มันส่งผลให้เธอจะต้องตกนรกแล้วไปรับการทรมานที่แสนสาหัส ในช่วงเวลานี้เองคิโจยาจิเอะหัวหน้าของกลุ่มคิเคสึเนี่ยก็ได้โผล่มาแล้วก็บอกกับบิเทนว่าเธอเนี่ยสามารถป้องกันการตกนรกของบิเทนได้ครับแน่นอนครับว่านี่เนี่ยก็เป็นแค่อุบายของยาจิเอะที่กะจะใช้บิเทนเป็นฐานในการบุกขึ้นพื้นพิภพของกลุ่มคิเคสึเท่านั้น เพียงแต่ไม่ว่าจะการที่บิเทนกินยูเรหรือการที่บิเทนได้มาเจอกับยาจิเอะทุกอย่างมันก็ล้วนแต่เป็นแผนการของซันมุนั่นแหละครับหรือให้พูดง่ายๆว่าบิเทนเนี่ยก็เป็นแค่ตัวหมาตัวหนึ่งที่จะทำให้ซันมุเนี่ยควบคุมกลุ่มคิเคสึของยาจิเอะได้นั่นเองครับ ความสามารถของบิเทนเนี่ยที่ถูกระบุไว้นั้นก็คือการควบคุมลิงป่าครับ ถ้าอิงตามชื่อเนี่ยมันก็น่าจะเป็นความสามารถในการควบคุมสั่งการพวกลิงนั่นแหละครับแต่ด้วยข้อมูลในปัจจุบันที่ยังไม่มากนักเลยไม่ชัวร์ว่ามันสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ไหม นอกจากนี้บิเทนเนี่ยจะยังถือเป็นเหมือนหลอดทดลองยาวๆไว้เหมือนกับว่าเป็นกระบองของซุนหงอคงด้วยครับแต่ก็เหมือนกับตะกี้นี้เลยข้อมูลของมันเนี่ยก็ยังไม่มากเลยยังไม่รู้ชัดว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอาวุธหรืออะไรยังไงแล้วสามารถทำอะไรได้บ้าง เรื่องน่าสนใจของบิเทนเนี่ยคือ spell card ของนางที่ชื่อซารุเงคิมังกี้เมจิกเหมือนชื่อของมันเนี่ยจะมีที่มาจากเพลงของวงร็อกญี่ปุ่นอย่างวงโกไดโก และเพลงนี้ยังเป็นเพลงเปิดให้กับละครโทรทัศน์เรื่องไซยูกิหรือไซอิ๋วเวอร์ชั่นปี 1978 ที่ถูกนำมาฉายในญี่ปุ่นด้วยครับ คนต่อมาคือเบรอสผู้เงียบสงัดมิสึกาชิระเอโนโกะ เธอเป็นยามะอินุผู้เป็นอมตะ เดิมทีเนี่ยเธอก็แค่หมาป่าญี่ปุ่นทั่วๆไปนั่นแหละครับ แต่สาเหตุที่ทำให้เธอเป็นอมตะนั้นก็เพราะเมื่อนานมาแล้วเธอเนี่ยได้เคยกินเนื้อของซามุตอนที่ยังเป็นมนุษย์ครับ และนั่นก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้เธอเนี่ยถูกสาปไปชั่วนิรันดร์ หลังจากนั้นเอโนโกะก็ใช้ชีวิตในฐานะสัตว์ป่าชราเรื่อยมา แล้วก็แอบหนีเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในป่าเวทมนต์ แต่อยู่มาวันหนึ่งเธอเนี่ยก็เกิดได้ยินเสียงของใครบางคน เป็นเหมือนเสียงที่เข้ามาในหัวอะไรประมาณนั้นครับ เอโนโกะเนี่ยก็จำได้ครับว่าเสียงเนี้ยคือเสียงของนักบวชสาว หรือก็คือเสียงของซามุบุคคลที่เคยโดนเอโนโกะกินเนื้อ เสียงนี้ได้บอกกับเอโนโกะประมาณว่าตอนนี้มันมีอัญมณีอยู่ข้างๆเธอนะ ให้เธอเนี่ยกินอัญมณีอันนี้เข้าไป เอโนโกะที่เหมือนหลับอยู่เนี่ยก็ตื่นขึ้นมาเพราะเสียงนี้ครับ แล้วก็พบกับอัญมณี ซึ่งตามเนื้อเรื่องอ่ะเหมือนนางจะไม่ได้กินตัวอัญมณีนะครับ เพราะว่าแค่นางได้รับอัญมณีอันนี้มา จากเดิมที่อยู่ในร่างของหมาป่าชรา เธอก็กลายสภาพเป็นรูปลักษณ์แบบที่เราเห็นในตัวเกมภาค 19 จากนั้นเสียงของซามุเนี่ยก็ได้สั่งให้เอโนโกะเนี่ยไปกินพวกวิญญาณสัตว์ที่โผล่ขึ้นมายังพื้นพิภพ เอโนโกะก็ทำตามครับจนได้เจอกับคุโรโคมะซาคิหัวหน้าของกลุ่มเคกะ ซาคิก็เหมือนตั้งใจจะให้เอโนโกะเนี่ยเป็นเหมือนกำลังรบของแก๊งเธออยู่แล้วครับ เพราะตามเนื้อเรื่องเนี่ยเอโนโกะก็จะมีบอกด้วยว่าคนที่ให้อัญมณีมาก็คือซาคิเนี่ยแหละ ตัวซาคิเนี่ยก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้เอโนโกะเนี่ยมาเข้าร่วมกับกลุ่มเคกะ โดยมียกยอด้วยว่าเอโนโกะเนี่ยเหมือนกับเคอร์เบรอสเลย เคอร์เบรอสเนี่ยก็คือเซเบรัสสุนัขสามหัวในตำนานกรีกนั่นแหละครับ นี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลก็ได้ว่าทำไมท่านซูเนี่ยถึงดีไซน์ให้ข้อมือทั้งสองข้างของเธอเนี่ยมันมีกับดักติดไว้ ด้านเอโนโกะก็คงจะปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้ว เพราะตัวนางเนี่ยก็เหมือนรู้ดีว่าเรื่องที่กำลังเกิดขึ้นอ่ะมันเป็นแผนการของซันมุก็เลยตามน้ำไปก่อน และแน่นอนครับว่าหน้าที่ของเอโนโกะก็คล้ายๆกับกรณีของบิเทนกับกลุ่มคิคิสึนั่นแหละ ความสามารถของเอโนโกะเนี่ยก็คือการควบคุมกับดักครับ จากข้อมูลที่มีในปัจจุบันเนี่ยยังไม่ทราบเหมือนกันว่ามันเป็นการควบคุมกับดักในระดับไหนยังไง เพราะตามข้อมูลเนี่ยเรารู้แค่ว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับกับดักหมีตรงข้อมือของเธอครับ คือมันมีบอกไว้ว่าถ้าเอโนโกะแบมือออกเนี่ยกับดักเนี่ยก็จะกางออก ถ้าเธอกำมือเนี่ยตัวกับดักมันก็จะหุบอะไรประมาณนั้นครับ เอโนโกะเนี่ยก็จะมีเรื่องน่าสนใจด้วยนะครับ เพราะตามเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะมีบอกให้เรารู้ว่าเธอเนี่ยรู้จักมาคุ้นกับมาริสะ เพราะอย่างที่ว่าไปตัวเอโนโกะเนี่ยนางก็มาอาศัยอยู่ในป่าเวทมนต์นานมากแล้ว แล้วในเนื้อเรื่องของมาริสะเนี่ยตอนที่มาริสะสู้กับเอโนโกะเสร็จ เอโนโกะก็จะมีพูดกับมาริสะด้วยครับว่าเธอเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นแล้วสินะ ไม่ได้เหมือนกับสาวน้อยที่วิ่งร้องไห้เข้ามาในป่าอีกแล้ว ซึ่งหลังจากนั้นในฉากจบของมาริสะทั้งคู่เนี่ยก็จะกลับมาคุยกันอีก และมาริสะก็จะจำได้ด้วยว่าเอโนโกะเนี่ยก็คือหมาป่าญี่ปุ่นแก่ๆตัวหนึ่งแล้วเอาไปเอามาทั้งคู่เนี่ยก็จะสนิทกันเฉยเลยครับ ถัดมาเรามาดูกันที่เธอคนนี้สัตว์ประหลาดอินทรีย์วัตถุที่แปดเปื้อนเทนคาจินจิยาริ เธอคนนี้เนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์ที่เรียกว่าเทนคาจินครับตามข้อมูลใน Touhou บอกว่าเทนคาจินนั้นเป็นโยไคต้องสาปที่ไม่รู้ตัวตนแน่ชัดมีไฟและเลือดอยู่รอบกาย ว่ากันว่าจริงๆแล้วเธอคือมุจินะตัว badger ญี่ปุ่นที่มีขนาดใหญ่แต่ใครก็ตามที่เห็นเธอกลับไม่รู้สึกว่าเธอเนี่ยจะเป็นตัวมุจินะเลยสักนิด พวกมนุษย์บนพื้นพิภพเนี่ยก็บอกกันว่าเธอเนี่ยเป็นชูปาคาบาร่าแต่ตัวเธอเนี่ยเหมือนจะไม่ชอบที่ถูกเรียกด้วยชื่อประหลาดๆแบบนั้น ส่วนที่มาของเผ่าเทนคาจินทางวิกิเนี่ยก็ไปหาข้อมูลมาให้ครับโดยตามข้อมูลนั้นบอกว่าเทนคาจินเนี่ยเป็นเหมือนสิ่งมีชีวิตลึกลับในตำนานของเมืองทามามุระในจังหวัดกุนมะ ว่ากันว่ามีครั้งหนึ่งที่เทนคาจินเนี่ยถูกฆ่าแต่แบบไม่ได้ตายทันทีอะครับมันก็หนีไปโดยทิ้งรอยเลือดเอาไว้พอตามรอยเลือดไปเนี่ยก็ได้เจอกับร่างของตัวเทนหรือก็คือหมาสนญี่ปุ่นขนาดเท่าม้านอนตายอยู่ จุดนี้ท่านผู้ชมเนี่ยก็อาจจะมีสงสัยนะว่าหมาสนเนี่ยมันมายังไงเพราะจิยาริใน Touhou เนี่ยเป็นตัว badger นี่ ทางวิกิเนี่ยก็มีอธิบายต่อครับว่าเหมือนคำว่าเทนที่หมายถึงหมาสนญี่ปุ่นกับมุจินะที่หมายถึงตัว badger ญี่ปุ่นเนี่ยมันเขียนด้วยตัวคันจิที่คล้ายๆกันครับแล้วเหมือนคนสมัยก่อนน่ะก็มักจะเขียนคันจิ2ตัวนี้ผิดแบบเขียนตัวเทนเป็นตัวมุจินะอะไรเทือกนั้น นอกจากนี้ผมเนี่ยก็ได้ไป search ข้อมูลต่อแล้วก็ได้พบว่าสัตว์2ชนิดนี้อยู่ในวงมัสเทอราไดเหมือนกันด้วยครับ กลับมาที่ตัวจิยาริเธอเนี่ยเป็นคนพิลึกที่คิดว่าอดีตนรกบึงเลือดเนี่ยน่าอยู่ครับเธอก็เลยอาศัยอยู่ที่นี่ตั้งแต่ก่อนที่โทซิสึยูมะเนี่ยจะโผล่มาซะอีกคือเหมือนเดิมทีเนี่ยเธอจะแค่ดูดเลือดของสิ่งมีชีวิตทั่วๆไปแต่เอาไปเอามาเหมือนเลือดอุ่นๆของสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันยังไม่ทำให้เธอพอใจครับเธอเนี่ยต้องการเลือดต้องสาปที่มีความเคียดแค้นไหลอยู่ภายในนั่นเลยทำให้อดีตนรกบึงเลือดมันเป็นที่ที่เหมาะสมกับเธอมากๆและเธอก็คิดว่าที่เนี่ยเป็นเหมือนสวรรค์ของเธอเลยครับ ซึ่งจิยาริก็ใช้ชีวิตอยู่แต่ในนี้มาเรื่อยๆโดยไม่ได้สนใจเรื่องราวบนพื้นพิภพอีกต่อไป ซึ่งไอการที่เธอเอาแต่อยู่ในอดีตนรกบึงเลือดเนี่ยมันก็ทำให้มีอะไรฮาๆเหมือนกันครับเพราะตามเนื้อเรื่องจิยาริเนี่ยจะรู้จักกับโอรินด้วยเพราะอยู่ที่โลกใต้พิภพเหมือนกันนะเนาะแล้วพอทั้งคู่มาเจอกันข้างนอกอ่ะโอรินก็จะมีทักจิยาริแบบแซวๆด้วยว่านี่เธอถอนตัวจากการเป็นฮิคิโคโมริแล้วหรออะไรประมาณนี้ และแน่นอนครับไอการที่เธอได้มีโอกาสออกไปข้างนอกแบบนี้ก็เพราะคนรู้จักเก่าของเธออย่างซันมุซันมุอีกแล้ว ซันมุได้เล่าให้จิยาริฟังครับว่าตอนนี้ในอดีตนรกบึงเลือดอ่ะมันมียายเทาเทียอย่างยูมะอยู่ด้วย จิยาริเนี่ยก็ได้ไปหายูมะแล้วก็ทำความรู้จักกันครับและด้วยความที่พวกเธอเนี่ยเป็นคนคล้ายๆกันมันก็ได้ทำให้พวกเธอเนี่ยเข้ากันได้เร็วมากๆยูมะเนี่ยก็มีพูดถึงเรื่องสงครามของพวกวิญญาณสัตว์ที่กำลังแย่งชิงพื้นที่ของพื้นพิภพให้จิยาริฟังจิยาริจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้สนใจเรื่องสงครามหรอกครับแต่พอเห็นท่าทีสนุกสนานของยูมะนางก็เหมือนเลือดร้อนขึ้นมาด้วยเลยเหมือนแบบสัญญากับยูมะว่าเจ้าตัวเนี่ยจะช่วยกลุ่มโกโยคุในสงครามครั้งนี้ด้วยและเธอเนี่ยก็กะจะใช้เหตุการณ์ในครั้งนี้ในการไปเจอกับซันมุด้วยครับ ความสามารถของจิยาริคือการควบคุมเลือดและไฟ จากข้อมูล Official เนี่ยก็ยังไม่ได้มีระบุอะไรมาก แต่ข้อมูลในวิกิเนี่ยเหมือนเขาจะอ้างอิงข้อมูลมาจาก spell card ของจิยาริอย่างจูเคสึคาสึโดะเดบิรุ โดยเขาบอกว่าหากกระสุนที่จิยาริยิงออกมา มันคือการที่จิยาริควบคุมเลือดให้มีลักษณะเป็นทรงกลม และใช้ในการโจมตีศัตรู แต่เหมือนว่าการควบคุมเลือดของจิยาริเนี่ยมันจะมีขีดจำกัดอยู่ครับ เพราะหากสังเกตจาก spell card ใบนี้เราจะเห็นได้ว่าพอกระสุนมันถูกยิงออกไปได้ในรัศมีประมาณนึงอ่ะ มันจะเหมือนกระสุนเลือดพวกนี้หลุดจากการควบคุมของจิยาริแล้วก็เหมือนพุ่งตรงไปเรื่อยๆแทนครับ นอกจากนี้เราจะเห็นได้ว่าที่ขาทั้งสองข้างของเธอเนี่ยมันจะมีหลอดฉีดยาอยู่ที่ขาขวา แล้วก็มีเป็นเหมือนแบบหลอดทดลองอยู่ที่ขาซ้าย และในตัวเกมเนี่ยเราก็จะเห็นว่าจิยาริเนี่ยจะยิงกระสุนออกมาเป็นหลอดฉีดยาด้วย ซึ่งมันก็เป็นไปได้ว่าจิยาริเนี่ยจะใช้หลอดฉีดยาพวกนี้ร่วมกับความสามารถในการควบคุมเลือดของเธอด้วยก็ได้ครับ ทั้งนี้ในภาค 19 หลอดทดลองของจิยาริเนี่ยเหมือนจะถูกซันมุแอบติดตั้งเป็นเหมือนแบบกับดักที่พอสัมผัสแล้วเนี่ยจะโผล่ตัวไปหาซันมุที่นรกแบบทันทีด้วยครับ แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนที่สัมผัสแล้วจะได้ไปนะครับ เหมือนจะต้องเป็นคนที่ซันมุรู้สึกว่าต้องกำจัดทิ้งแล้วอะไรประมาณนั้นค่อยจะโผล่ตัวไป ซึ่งเอาจริงๆ2คนก่อนหน้านี้ก็มีถูกติดตั้งอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ ของบิเทนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าตรงไหน แต่น่าจะเป็นหลอดทดลองยาวๆเหมือนกับกระบองนั่นแหละมั้ง ส่วนของเอโนโกะเนี่ยจะถูกติดตั้งไว้ที่อัญมณีครับ เอาจริงๆของจิยาริเนี่ยมันก็พอมีเรื่องน่าสนใจอยู่นะครับ คือถึงเธอจะไม่ใช่ชูปาคาบ้าสิ่งมีชีวิตในตำนานของทางอเมริกา แต่ใน Touhou เนี่ยก็เคยมีชูปาคาบ้าโผล่มาแล้วนะครับ นั่นก็คือเจ้าทูไปที่เป็นสัตว์เลี้ยงของเรมิเลียนั่นเอง มาที่คนสุดท้ายของคลิปนี้กันครับ เป็นตัวละครที่ผมชอบตั้งแต่แรกเห็นของภาค 19 เลยนะ สโตเกอร์ผู้งดงามแห่งขุมนรก โยโมสึ ฮิซามิ เธอเป็นเผ่าพันธุ์โยโมสึชิโคเมะ ซึ่งหากอิงจากตำนานจริงๆ โยโมสึชิโคเมะเนี่ยจะเป็นเหมือนบริวารของอิซานามิตอนที่ไปอยู่ในโยมิแล้ว และตอนที่อิซานางิมาที่โยมิเพื่อจะมาพาเมียกลับบ้าน แล้วก็ดันเห็นหน้าตาอัปลักษณ์ของเมีย ก็เลยคิดจะหนีแทนเนี่ย อิซานามิเนี่ยก็สั่งให้พวกโยโมสึชิโคเมะเนี่ยแหละครับไล่ล่าตัวของอิซานางิ แต่สุดท้ายอิซานางิเนี่ยก็จะรอดกลับไปได้นะครับ ซึ่งตามตำนานเนี่ยก็จะมีระบุไว้ด้วยนะครับว่าโยโมสึชิโคเมะเนี่ยเป็นผู้หญิงหน้าตาน่าเกลียด8คน นอกจากนี้บางข้อมูลก็มีเขียนระบุคำว่าโอนิที่แปลว่ายักษ์ไว้ด้วยครับ ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนักว่าจุดนี้มันหมายถึงว่าโยโมสึชิโคเมะมีรูปลักษณ์คล้ายยักษ์เฉยๆ หรือหมายถึงว่าโยโมสึชิโคเมะเนี่ยเป็นยักษ์รูปแบบหนึ่งด้วยหรือเปล่า ถ้าใช่มันก็น่าสนใจดีครับ เพียงแต่ว่าใน Touhou เองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีอธิบายอะไรเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์นี้ไว้นัก ผมก็เลยไม่ค่อยชัวร์นักนะครับ ฮิซามิเนี่ยจะมีความสามารถที่ชื่อว่าไม่ปล่อยให้หนีพ้นเด็ดขาด ซึ่งเป็นความสามารถที่เธอเนี่ยจะเอามาใช้กับหน้าที่การงานของตนครับ เพราะเหมือนว่าเธอเนี่ยจะมีหน้าที่ในการล่อผู้คนให้ตกนรกครับ คือหากมีคนเข้ามาใกล้นรกโดยไม่ระวัง ก็จะถูกฮิซามิลากลงนรกด้วยคำหวาน ใช้คำพูดที่ชันฉลาดในการชักชวนลงนรก และใครก็ตามที่หนีไป เธอเนี่ยก็จะตามไปทุกหนทุกแห่งเลยครับ เรียกได้ว่าถ้าตกเป็นเป้าหมายของเธอแล้วอ่ะ ก็หนีไม่พ้นต้องตกนรกสถานเดียวครับ แหมแต่ถ้าเป็นเธอคนนี้เนี่ยผมก็พร้อมตกนรกทุกเมื่อนะครับ บาปกรรมผมก็เตรียมไว้พร้อมแล้วด้วย นอกจากนี้ด้วยความที่เธอเนี่ยพาคนลงนรกเยอะมากๆมันก็เลยทำให้เธอเนี่ยได้รับรางวัลเยอะตามครับ ทีเนี้ยเธอก็เลยมีวิธีการชักชวนคนลงนรกอีกแบบหนึ่งด้วยครับโดยเธอเนี่ยจะสัญญาว่าจะแบ่งรางวัลที่เธอได้มาแก่ผู้ตายด้วย แล้วเธอก็แบ่งให้จริงๆด้วยนะครับทำให้คนที่ถูกฮิซามิพาลงนรกไม่คิดที่จะรังเกียจเธอเลยแต่กับการฝั่งยมบาลเนี่ยก็หมายตาเธอไว้อยู่ครับเพราะการกระทำของฮิซามิเนี่ยมันไปทำให้พวกวิญญาณที่ต้องตกนรกมันเยอะเกินกว่ากำหนดการที่วางไว้ครับ ทางนี้ฮิซามิเนี่ยยังหลงไหลในตัวซันมุด้วยครับแต่เป็นการหลงไหลอยู่ฝ่ายเดียวนะซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นการหลงไหลแบบใดแต่ตามเนื้อเรื่องเหมือนนางจะอยากให้ซันมุเนี่ยหันมาสนใจนางบ้างครับ แต่ปัญหาคือตัวฮิซามินางก็รับฟังทำตามที่ซันมุสั่งอยู่นะครับเพียงแต่ถ้าร่วมมือกันมากๆฮิซามิเนี่ยมักจะกลายเป็นตัวที่คอยมาเกะกะขวางทางซันมุอยู่บ่อยๆครับ และฮิซามิเนี่ยยังเป็นอีกตัวละครที่แบบไม่ได้เคลื่อนไหวไปตามที่ซันมุคิดด้วยครับนี่ก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุที่ซันมุเนี่ยไม่ค่อยอยากจะยุ่งเกี่ยวกับเธอละมั้งและบอกได้เลยว่าเธอคนนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยครับที่ทำให้แผนการของซันมุในภาค19ต้องล้มเหลวด้วยครับ คลิปนี้ก็เอาเป็นประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับเอาแบบพอหอมปากหอมคอก่อนแล้วกันเนาะ ยังไงถ้าในคลิปนี้มีอะไรที่ผิดพลาดหรือตกหล่นประการใดก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ทุกท่านสามารถมาเพิ่มเติมหรือแก้ไขได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับและก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Touhou Thailand Fanpage วิกิอังกฤษรวมถึงทุกท่านที่เข้ามารับชมก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าขอให้โอแมงโกสจงสถิตอยู่กับทุกท่านบ๊ายบายครับ